ขยันนะนายศิลป์วันนี้
ครับขยันครับ
แล้วเรื่องทีวีเรียบร้อยใช่ไหม
อ๋อเรียบร้อยครับคุณชายครับ
ติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยครับ
ไหนอะ
เรียนเชิญครับทางนี้ครับคุณชายรับรองถูกใจคุณชายนะครับ นี่ไงครับคุณชายจอใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ
มาติดทำไมตรงนี้
ก็ต้องติดตรงนี้สิครับข้างหน้ามันเข้าไม่ได้มันจอใหญ่ครับ สมเกียรติไหมครับจอใหญ่
จะพูดยังไงกับแกเดี๋ยวนายศิลป์แกบ้าหรือเปล่าวันนี้ฉันเมาเนี่ย
ว่าอะไรเลยครับก็ติดให้แล้ว
ไม่ติดในรถอ่ะ
มันเข้าไม่ได้คุณชาย
ทำไมไม่เอาจอเล็กๆอ่ะ
ตอนเล็กๆมันไม่สมฐานะคุณชายนี่ครับ
ปิดเลยปิดเลย
ไม่ดูแล้วครับ
ไม่ดูปิดเลย
ปิดอะไรครับปิดกระโปรงหรือว่าทีวีครับ
ปิดทั้งสองอย่าง
ปิดไหน
ปิดเลย
ปิดไหนก่อนครับ
ปิดที่นี่ก่อน อ้าว
ปิดทีวีเอา ล็อกแล้วครับคุณชาย
ไม่เป็นไรไปขึ้นรถขึ้นรถเลยไปร้านตัดผมร้านเดิมผมจะตัดผม
ร้านตัดผมแล้วครับผม แล้วทีวี ยังไงครับคุณชาย
ช่างมันช่างมัน